สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วคราวนี้กับวิชวันนี้จะมาดูขบวนรถไฟคันนี้ หัวสองหัวเหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อกี้ต่อจากเมื่อวาน รถไฟยังไม่มา มาไปแล้วครับหนึ่งขบวน เนี่ยคนเดิม บ๊ายบายเข้าไปแล้วแล้วจากนั้นเขาก็หายไปเลยครับ แล้วเขาไม่ขึ้นมาด้วยนะตรงนี้ ท่านผู้ชมครับผมต้องใช้เวลาในการเล่นเลยครับนี่มีเกิดฝั่งนี้ด้วย ครับนี่เป็นรางไม่ใช่รางเปล่า วันนั้นที่ผมจะไม่ได้เมื่อวานผมจำไม่ได้ใช่รางรถไฟเปล่าเดี๋ยว ใช่ไหม ใช่แน่นั่นแน่ว่าแล้ว จีบครับ ไหนช่างชมรถไฟยังไม่มาเลยมาคันหนึ่งไปแล้ว แรงได้แบบได้ออกเข้าใหม่ไปแล้วครับบ๊ายบาย ผมออกเข้าใหม่ก็ไม่ได้ รถไฟจะมากี่โมงไม่นะ รถไฟจะมากี่โมงไม่นะ เดี๋ยวผมกลับไปที่โลกก่อน ไปท่านผู้ชม ไฟยังไม่มาเลยผมทำเหมือนแบบเมื่อวานเลย ไหน ในขบวนรถไฟจอดมาไหม ไม่น่า ท่านผู้ชมครับ ไฟก็ยังไม่มาเห็นแต่รถน่ะผมไม่ชอบรถเลยผมชอบแต่ รถไฟ เมื่อกี้เหมือนเห็นเห็นรถใหม่อะ เทรนเนอร์ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับรถไฟยังไม่มาเลย เฮ้ย ผู้ชมครับรถไฟยังไม่มาเลย ไอ้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดติดตามช่องชื่อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชื่อเขาที่สำคัญกดกระดิ่งครับตั้งแต่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ